ครับเรามาดูครับว่าในส่วนของรายได้ที่จะรับจากแผนการตลาดของ Meemall หนึ่งหกหนึ่งแปด นะครับ ซึ่งเรามีสินค้าด้วยกันนะครับตั้งแต่อามิกนะครับอ่านี่อามิกนะครับ มูลปริมาณ หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่าแล้วก็อย่างก็คือ Green O นะครับ Green O ซึ่งหนึ่งกล่องเราก็ก็มีเจ็ดขวดนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่าแล้วก็ยังมีคอลลาเจนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เรามาดูครับว่า สิทธิที่เราจะได้รับจากผลประโยชน์จากแผนการตลาด Meemall หนึ่งหกหนึ่งแปด อย่างไรนะครับในขั้นต้นนะครับ เรามีตำแหน่งด้วยกันนะครับ สี่ตำแหน่งครับ สามารถรับผลประโยชน์จากตลาด Meemall ได้อย่างไร ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่ง M ครับ Member นะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่ง เอ็ม เอส นะครับ ตำแหน่งที่สามก็คือ เอ็ม จี ตำแหน่งที่สี่ก็คือตำแหน่ง เอ็ม ดี อันนี้ก็คือฝึกเขียนแผน ให้กับทุกท่านได้เห็นภาพนะครับว่าสิทธิผลประโยชน์ของเราจะได้รับอย่างไร ตำแหน่ง M เงื่อนไขอย่างไรครับ ตำแหน่ง M ก็คือ สมัครฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายได้รหัสของเราเพื่อรอการอัปเกรดนะครับ เมื่อเราอัปเกรดอย่างไรครับ อัปเกรดสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเราเปิดใจในส่วนสินค้าอัปเกรดมาหนึ่งชิ้นนะครับ เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับอามิกนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็หรือ Green O นะครับหนึ่งกล่อง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท หรือคอลลาเจนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เราก็สามารถได้รับตำแหน่งในส่วนของอัปเกรดอยู่ที่ตำแหน่ง เอ็ม เอส นะครับ เอ็ม เอส นะครับ สิทธิผลประโยชน์ของตำแหน่ง เอ็ม เอส อย่างไรครับในกรณีของเรานะครับ ได้อัปเกรดเป็นตำแหน่ง เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ สิทธิผลประโยชน์เรา โอกาสสร้างธุรกิจได้ก็คือเราจะมีลิงก์นะครับ สามารถที่มีลิงก์ของตนเองนะครับ เป็นนายหน้า Affiliate นะครับ เราส่งลิงก์ไปแล้วก็ให้กับใครก็แล้วแต่ที่เขาเปิดใจนะครับ ซื้อเปิดใจสินค้าหนึ่งชิ้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เรามาดูครับยกตัวอย่างนะครับเรามีลิงก์ส่งลิงก์ไปนะครับ เขาเปิดใจนะครับ ซื้อสินค้าของเราหนึ่งชิ้นในราคา หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ อ่า ซื้อกินโอหรือคอลลาเจนก็ได้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ เป็นกินโอหนึ่งอ่าหนึ่งกล่องนะครับ ในราคา หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ระบบเรียลไทม์ให้เราทันทีเลย เมื่อเขารับลิงก์เสร็จเรียบร้อยเขาอัปเกรดสินค้าหนึ่งชิ้น ระบบแจ้งมาให้เราทันทีว่าลิงก์นี้เขาได้อัปเกรดสินค้าแล้วหนึ่งชิ้น ค่าการตลาดค่านายหน้าของเราค่า ส่งลิงก์ของเราบริษัทจ่ายให้เราทันทีเลยในระบบนะครับสามร้อยบาท ให้ให้เราได้เห็นทันทีในระบบของเราทันทีนะครับเช่นเดียวกัน ครั้งเดิมเราลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อที่จะได้ ส่งลิงก์ต่อเราก็ส่งลิงก์ไป ไม่ทราบใครก็แล้วแต่นะครับรับลิงก์หรือสินค้าใช้สินค้าแล้วดีแล้วบอกต่อนะครับเราไปแนะนำคนเปิดใจนะครับอามิกของเรา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ สองแปดเก้าศูนย์ หนึ่งขวด สองแปดเก้าศูนย์ แนะนำอามิกหนึ่งขวดเราได้รับทันทีนะครับเรียลไทม์เหมือนกันนะครับจากแนะนำกินโอได้สามร้อยแนะนำในส่วนของอามิกหนึ่งขวดได้รับทันทีสี่ร้อยห้าสิบ บาทระบบเรียลไทม์ขึ้นมาหาเราทันทีเลยอันนี้นะครับในส่วนของโอกาสของทางธุรกิจของตำแหน่ง เอ็ม เอส นะครับ แล้วตำแหน่งที่สองครับ เราจะแนะนำส่งลิงก์ต่อไปได้ไม่จำกัดครับใครก็แล้วแต่อัปเกรดขึ้นมาสินค้าหนึ่งชิ้นเราก็ได้รับ เรียลไทม์นะครับถ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ รับสามร้อยแต่ถ้าหากว่า สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเราก็รับไป สี่ร้อยห้าสิบ บาทอันนี้ในฐานะที่ตำแหน่ง เอ็ม เอส นะครับ เช่นเดียวกันครับเมื่อองค์กรของเราโตขึ้นนะครับส่งลิงก์บอกต่อไปเรื่อยๆของเราเราก็จะได้ top up มาเป็นตำแหน่ง เอ็ม จี อ่าตำแหน่ง เอ็ม จี นะครับเรามีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง เอ็ม จี นี้ขอเพียงแค่ว่าเรานั้นในรหัสของเรานั้นส่งลิงก์นะครับส่งลิงก์ไปเนี่ยก็คือให้มีคนติดตัวในรหัสของเราเนี่ยอย่างน้อยอ่าสิบรหัสนะครับอ่าหรือว่าหนึ่งอ่าเราจะต้อง เรียกว่าบอกต่อส่งลิงก์ของเรานะครับแนะนำตรง อย่างน้อยสิบ เอ็ม เอส นะครับอ่าแนะนำตรงนะครับแนะนำตรงอย่างน้อยสิบ เอ็ม เอส สองภายใต้ทีมงานของเราเนี่ยครับที่เราบอกต่อไปเขาก็ไปส่งลิงก์ของเขาสร้างอาชีพของเขารวมกันมานะครับทีมงานรวมมา ยี่สิบ เอ็ม เอส นะครับยี่สิบรหัสนะครับ อ่ายี่สิบ เอ็ม เอส แล้วก็รวมภายใต้เรานะครับรวมของเราด้วยเป็นสามสิบ เอ็ม เอส นะครับเราก็สามารถ top มาเป็นในส่วนของตำแหน่ง เอ็ม จี เรามาดูครับความแตกต่างของตำแหน่ง เอ็ม จี กับตำแหน่ง เอ็ม เอส แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถามว่าเราเองนั้นยังไม่ได้ซื้อสินค้าเลยนะครับใช้หลักเกณฑ์องค์กรอย่างเดียวเพียงแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวในชีวิตนะครับใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับ เอ็ม จี นะครับไปแนะนำ ในชุดของหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับกรีนโอหนึ่งกล่องหรือ คอลลาเจนนะครับหนึ่งแปดเก้าศูนย์ หนึ่งชิ้นเขาอัปเกรดขึ้นมาส่งลิงก์เหมือนเดิมจากที่เราอยู่ในตำแหน่ง เอ็ม เอส แนะนำ เอ็ม เอส หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ได้รับสามร้อยจาก เอ็ม เอส แนะนำ เอ็ม เอส สองแปดเก้าศูนย์ เรารับสี่ร้อยห้าสิบแต่เมื่อเราเป็น เอ็ม จี เอ็ม จี มาแนะนำ เอ็ม เอส ในหนึ่งแปดเก้าศูนย์ ได้รับทันที เรียลไทม์นะครับในฐานะกระเป๋าตังเราขยายขึ้นนะครับได้รับหกร้อยบาททันทีอันนี้ในส่วนของในชุดของหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับแต่ถ้าหากว่าเราส่งลิงก์ต่อไปในตำแหน่งของ เอ็ม เอส สองแปดเก้าศูนย์ เขาซื้อสินค้ามาหนึ่งชิ้นเป็น อาร์ มิก นะครับสองแปดเก้าศูนย์ทันทีในลิงก์เดิมของเราเขาส่งลิงก์มาเรียลไทม์รับผลประโยชน์จากเมื่อก่อน เอ็ม เอส แนะนำ เอ็ม เอส สองแปดเก้าศูนย์ รับสี่ร้อยห้าสิบแต่ในฐานะเราเป็นตำแหน่ง เอ็ม จี รับทันทีครับเก้าร้อยบาททันที อันนี้เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเห็นไหมครับสิทธิผลประโยชน์ในฐานะของเป็นตำแหน่ง เอ็ม จี นะครับและถ้าหากว่าในกรณีคราวนี้ เอ็ม เอส เนี่ยเขาก็ไปส่งลิงก์ต่อของเขาเขาก็เป็นสิทธิผลประโยชน์ของเขาเขาส่งลิงก์ต่อบงต่อให้คนที่เปิดใจซื้อสินค้ามาหนึ่งชิ้นเหมือนกันเป็น เอ็ม เอส นะครับ เอ็ม เอส ในหนึ่งกิโลหนึ่งแปดเก้าศูนย์ในชุดสินค้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์ เขาก็จะได้รับสิทธิผลประโยชน์ของเขานะครับภายใต้ของเขาก็รับมาสามร้อยเขาก็ได้รับของเขานะครับตามขนาดกระเป๋าเห็นไหมครับ เอ็ม เอส แนะนำ เอ็ม เอส ได้สามร้อยใช่ไหมครับเช่นเดียวกันมาอยู่ในภายใต้องค์กรของ เอ็ม จี เขารับไปสามร้อยแต่ในขณะที่ว่าเขายังไม่ได้ขึ้นเป็น เอ็ม จี ใช่ไหมครับพาร์ทรายได้พาร์ทขึ้นมาหาเราอีกทันทีในฐานะสามร้อยบาททันที เพิ่มขึ้น เอ็ม เอส เขาไปบอกต่อเขาก็ได้ตามขนาดตามสิทธิผลประโยชน์ของเขาแต่เมื่อ เขาได้รับแล้วในส่วนของตรงนี้บริษัทจ่ายเต็มครับในชุดนี้ก็คือในฐานะตำแหน่ง เอ็ม จี ได้รับทันทีสามร้อยบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเท่ากันกับตำแหน่ง ที่ เอ็ม เอส ที่เขาบอกต่อที่อยู่ภายใต้สายงานเช่นเดียวกันครับ เอ็ม เอส ในที่เขาเปิดใจชุดสองแปดเก้าศูนย์นะครับเขาก็ไปส่งลิงก์บอกต่อเหมือนกันสองเป็น เอ็ม เอส เหมือนกันใช่ไหมครับอัปเกรดมาสินค้าหนึ่งชิ้น กิโลนะครับสองแปดเก้าศูนย์เหมือนกัน คนที่เป็น เอ็ม เอส นะครับไม่จำกัดว่าคุณจะอัปเกรดสินค้าชนิดไหนแต่ผมเพียงแค่ยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าอัปเกรดสินค้าอาร์มิกจะได้รับผลแตกต่างกับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อย่างไรนะครับเราดูว่า เอ็ม เอส เขาแนะนำในชุดของอาร์มิกหนึ่งขวดนะครับเขาก็ได้รับสิทธิผลประโยชน์ของเขานะครับอย่างเดิมครับแผนเดิมคือ เอ็ม เอส แนะนำอาร์มิกหนึ่งขวดใช่ไหมครับเขาก็ได้สี่ร้อยห้าสิบเห็นไหมเขาเป็นคนแนะนำเองเขาก็ได้รับไปสี่ร้อยห้าสิบบาทเราไม่ได้ไปเอาเราไม่ได้ไปแบ่งสายงานหรือแบ่งผลประโยชน์จากในส่วนของ ทีมงานนะครับในองค์กรของเราเขาก็ได้เงื่อนไขตามระบบที่วางไว้ตามตำแหน่งของแต่ละท่านนะครับเช่นเดียวกัน เอ็ม เอส เขาไปแนะนำของเขาแต่อยู่ในภายใต้องค์กรของเราใช่ไหมครับสี่ร้อยห้าสิบเขารับไปเรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือก็คือตามขนาดกระเป๋าพาร์ทขึ้นมาหาเราอีกสี่ร้อยห้าสิบบาททันที อันนี้คือสิทธิผลประโยชน์พาร์ทขึ้นมาหาคนที่เป็นตำแหน่ง เอ็ม จี นะครับ เช่นเดียวกันครับ อันนี้คือตำแหน่งที่ เอ็ม จี นะครับ ต่อมาก็คือเป็นตำแหน่ง เอ็ม ดี อ่า นี่ก็คือตำแหน่งสูงสุดของมา Meemall นะครับ สิทธิผลประโยชน์แตกต่างอย่างไรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดกระเป๋า เพียงแค่เราก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยังไม่ได้รักษาสิทธิ์ไม่ได้ต้องรักษายอดในแต่ละเดือนนะครับ ในสิ่งตรงนี้ก็ถือว่าเราสามารถมีเงื่อนไขว่าตำแหน่งองค์กรของเรานะครับ ขอเพียงแค่ว่าภายใต้องค์กรของเรานั้นหนึ่ง ขอให้ที่เราแนะนำตรงส่งลิงก์ไปนั้นขึ้นตำแหน่งนะครับ แนะนำตรงนะครับ คนที่เราแนะนำตรง ก็คือมี สาม เอ็ม จี จะแนะนำทั้งหมดก็ได้ กี่คนก็ได้ แต่ว่าขอเพียงแค่ว่าในเงื่อนไขในการขึ้นตำแหน่ง เอ็ม ดี นั้น ขอให้คนที่เราแนะนำตรงนั้นก็คือขึ้นตำแหน่ง เอ็ม จี สาม เอ็ม จี นะครับ ข้อสองก็คือทีมงานนะครับ ที่อยู่ในภายใต้สายงานของเรานั้นมีอย่างน้อย สี่ เอ็ม จี รวมแล้วนะครับที่ขึ้นตำแหน่งก็คือมี เจ็ด เอ็ม จี อ่า ภายใต้ทีมงานของเรานะครับ ที่อยู่ลึกลงไป ซึ่งเราก็ไม่ทราบกำหนดชั้นนะครับว่าชั้นไหน แต่ขอให้ว่าขึ้นกันมาอย่างน้อย สี่ เอ็ม จี รวมแล้วกับของเราที่แนะนำตรงนั้น สาม เอ็ม จี รวมแล้วเป็น เจ็ด เอ็ม จี นะครับ นี่ก็คือเงื่อนไขแล้วก็ทีมงานหรือองค์กรรวมนะครับ องค์กรรวม องค์กรอย่างน้อย ห้าร้อย เอ็ม เอส อ่า มีรหัสภายใต้องค์กรของเราเนี่ยมี ห้าร้อย รหัสลงลึกลงไปตั้งแต่ชั้นของเรานะครับ การแนะนำแนะนำได้ไม่จำกัดนะครับ ในเงื่อนไขจะแนะนำขึ้นทั้งหมด เจ็ด เอ็ม จี เลยก็ได้นะครับ แนะนำตรงแต่ตอนนี้ก็คือขอเพียงแค่เงื่อนไขแรกนะครับ ว่าแนะนำตรง สาม เอ็ม จี ขอให้ทีมงานของเราที่อยู่ภายใต้ของเราลงไปนั้นขึ้นสื่อขึ้นมา สี่ เอ็ม จี รวมแล้วเป็น เจ็ด เอ็ม จี และก็องค์กรรวมรหัสรวมทั้งหมดตรงนี้นะครับ ห้าร้อย รหัส ซึ่งตรงนี้พอองค์กรโตขึ้นไปง่ายมากครับ ในส่วนของการขึ้นตำแหน่ง เอ็ม ดี นะครับ ใช้ระบบนะครับ ตรงนี้การส่งลิงก์บอกต่ออ่ะเรามาดูรับสิทธิผลประโยชน์อย่างไรครับ แตกต่างอย่างไร เอ็ม ดี ถ้าหากว่าเรา เอ็ม ดี แล้วใช่ไหมครับ เราไปส่งลิงก์อ่าเพื่อให้เขา top up สินค้าขึ้นมาหนึ่งอ่าอัปเกรดสินค้า หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับอ่าหนึ่งแปดเก้าศูนย์ จากเดิมเราดูนะครับว่า เอ็ม จี แนะไปส่งลิงก์ไปต่อให้ เอ็ม เอส ที่เขาเปิดใจ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เขารับไป หกร้อย เอ็ม เอส แนะนำ เอ็ม เอส นะครับ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เขารับไป สามร้อย ใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราอยู่ในตำแหน่ง เอ็ม ดี ส่งลิงก์ของเราไปบอกต่อทันที หนึ่งแปดเก้าศูนย์ รับทันทีครับ ตรงนี้เพิ่มมาเป็น เก้าร้อย บาททันทีนะครับ เห็นไหมครับว่า เอ็ม จี ให้ส่งลิงก์ให้อ่า เอ็ม เอส หนึ่งแปดเก้าศูนย์ รับ หกร้อย แต่ เอ็ม ดี ส่งลิงก์ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ตนเองได้รับทันทีนะครับ real time บริษัทนะครับ แบ่งผลประโยชน์ให้เราทันที เก้าร้อย บาทนะครับ เช่นเดียวกัน เอ็ม เอส เขาก็ไปแนะนำของเขา เขาก็ไปสร้างองค์กรของเขาเช่นเดียวกันนะครับ เขาก็มีลิงก์เป็นเจ้าของรหัสนะครับ ส่งลิงก์บอกต่อในชุด หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ถ้าเขาส่งลิงก์ไปมีคนเปิดใจนะครับ ซื้อสินค้า หนึ่ง ชิ้น อัปเกรดหนึ่ง กรีนโอหนึ่งกล่อง คอลลาเจนหนึ่งกล่องนะครับ อ่า อย่างใดอย่างหนึ่ง เขาก็รับสิทธิผลประโยชน์ของเขาไป สามร้อย เช่นเดิมครับ ในเงื่อนไขตามเงื่อนไขของใครของคนนั้นนะครับ แล้ว เอ็ม เอส แนะนำ เอ็ม เอส เขาก็ได้รับสิทธิของเขาแล้ว แล้ว pass ขึ้นมาหาในฐานะที่อยู่ภายใต้องค์กรของเรานะครับ pass ขึ้นมาเท่าไหร่ครับ pass ขึ้นมาหาเราทันทีครับ หกร้อย นะครับ ในฐานะขนาดกระเป๋าของเรา ตอนนี้ก็คือเท่ากับว่าบริษัทจ่ายเต็มทุกเม็ดนะครับ เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราอยู่ตำแหน่ง เอ็ม ดี แล้วเราไปแนะนำนะครับ คนอัปเกรดสินค้ากรีนโอหนึ่งกล่องนะครับ กรีนโอหนึ่งกล่อง คราวนี้ก็คือในชุด สองแปดเก้าศูนย์ นะครับ ในชุด สองแปดเก้าศูนย์ ในชุด สองแปดเก้าศูนย์ เราจะได้รับทันทีนะครับ ในส่วนของสิทธิผลประโยชน์นะครับ เราจะได้รับทันที อ่า เพิ่มขึ้นมา real time ทันทีนะครับ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้คือสิทธิผลประโยชน์นะครับ ที่ในตำแหน่งอัปเกรด real time เลยนะครับ เขาก็อัปเกรด สองแปดเก้าศูนย์ อาร์ มิก นะครับ แต่ในฐานะ เอ็ม ดี เราได้เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่า เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของภายใต้องค์กรของเราคนที่เป็น เอ็ม เอส นี้เขาก็สามารถส่งลิงก์บอกต่อได้เหมือนกัน เขาก็ไปส่งลิงก์ต่อนะครับ มีทีมงานของเขาเขาก็เปิดใจอัปเกรดมา อาร์มิก หนึ่งขวด สองแปดเก้าศูนย์ นะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เขาก็ได้รับสิทธิผลประโยชน์ตามตำแหน่งของเขานะครับ เขาก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพราะในฐานะที่ว่า เอ็ม เอส แนะนำ เอ็ม เอส ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันแต่อยู่ในภายใต้องค์กรของเรา เขาก็ได้รับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนที่เหลือ pass ขึ้นมาหาใครครับ pass ขึ้นมาหาเราทันทีนะครับ เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อย บาท pass ขึ้นมาให้ในส่วนของขนาด เอ็ม ดี ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้สิทธิผลประโยชน์ของตำแหน่ง เอ็ม ดี จริงเรามาดูครับว่าในฐานะที่เป็น เอ็ม ดี ใช่ไหมครับ อ่า เรามาดูครับว่าในฐานะที่ว่ามีตำแหน่งชนตำแหน่ง อ่า ถ้า เอ็ม ดี ภายใต้ เอ็ม ดี เนี่ยจะต้องมี เอ็ม จี ใช่ไหมครับ ภายใต้สายงาน เรามาดูครับสิทธิผลประโยชน์ของ เอ็ม จี เอ็ม ดี นะครับ อ่า ในกรณีที่ อ่า มีสายงานนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ในส่วนของสายงาน อ่า เพียงแค่ทิ้งดิ่งลงไปนะครับ อ่า ทิ้งดิ่งแถวเดียวนะครับ ซึ่งเราแนะนำได้ไม่จำกัด อ่า แต่ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ว่าในกรณีที่เราแนะนำแล้วเขาไปเป็นขึ้นตำแหน่ง เอ็ม จี แล้วก็คนที่เป็น เอ็ม จี นี้เขาภายใต้สายงานของเขาก็ขึ้น เอ็ม จี แล้วก็คนที่เราส่งลิงก์ต่อไปเขาก็ top up ของเขาเนี่ยเป็นขึ้นตำแหน่ง เอ็ม จี เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับว่าตอนนี้เท่ากับว่า เอ็ม จี คนนี้ก็เป็น เอ็ม จี เท่ากับว่าถ้าในส่วนของสายงานเราเรียกว่าตำแหน่งชนใช่ไหมครับ แต่เรามาดูสิทธิผลประโยชน์ให้ดูครับว่าในกรณีที่ เอ็ม จี คนล่างสุดนี้เขาก็ส่งลิงก์ของเขาเขาไปแนะนำเปิดใจในส่วนของสินค้า อามิกหนึ่งขวดนะครับ สองแปดเก้าศูนย์ อัปเกรดขึ้นมา เอ็ม จี คนนี้เขาจะได้รับสิทธิผลประโยชน์ยังไงก่อน เขาก็ได้รับตามแผนนะครับ เอ็ม จี แนะนำ เอ็ม เอส ใช่ไหมครับ ได้รับไปก่อน เก้าร้อย บาททันที อ่าขออนุญาตนะครับ เขียนด้านล่าง อ่า เก้าร้อย บาท เก้าร้อย แล้วในส่วนของ ส่วนต่างที่จะได้รับขึ้นมา เพราะในฐานะ เอ็ม ดี ใช่ไหมครับ ส่วนอีก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พาร์ทขึ้นมา หาในส่วนของ เอ็ม ดี ทันที นะครับ เอ็ม จี ภายใต้องค์กรเขาก็ได้รับสิทธิตามผลประโยชน์ตามสายงานของเขาใช่ไหมครับ แต่เรามาดูครับ ให้ได้ดูความสวยงามของแผนที่ระบบนะครับที่ทาง มีมอได้วางไว้ให้นะครับ ในกรณีชนตำแหน่งอย่างนี้ถ้าหากว่า เอ็ม จี เป็นอยู่ภายใต้ของ เอ็ม จี คนที่สองใช่ไหมครับ เขาไปแนะนำของเขาแต่อยู่ในภายใต้องค์กรของเราพาร์ทขึ้นมาหาในกรณีที่เปิดใจหนึ่งชุดตรงนี้ใช่ไหมครับ เขาก็ได้รับค่าแนะนำไปเก้าร้อยแล้ว แต่สิทธิผลประโยชน์ในฐานะอยู่ภายใต้สายงานของ เอ็ม จี นะครับ ก็ได้รับมาอีกนะครับ ได้ค่าส่วนแยกอีก ยี่สิบห้า บาทนะครับ อ่าเช่นเดียวกันครับ คนนี้ก็เป็น เอ็ม จี ในเมื่อเม็ดนี้เกิดขึ้นในส่วนของ เอ็ม จี ชนตำแหน่ง เอ็ม จี แล้วเขาจะได้รับสิทธิผลประโยชน์ยังไงในฐานะที่คนนี้เป็นอยู่ในชั้นลูกของ เอ็ม จี นี้ใช่ไหมครับ ชั้นหลานของอ่าคนนี้ เพราะฉะนั้นขึ้นมาอยู่ในชั้นที่สามก็คือได้ ยี่สิบ บาทขึ้นมาทันที ลงไปอย่างนี้นะครับ ในกรณี เอ็ม จี ชน เอ็ม จี อย่างนี้ลงไป ห้า ชั้นลึกครับอ่าไล่ไป ยี่สิบ สิบห้า สิบ แล้วก็ ห้า นะครับ อันนี้ลงไปชั้นลึก ถือว่าตำแหน่งชนกันก็ยังมีส่วนต่างให้นะครับ แล้วก็มีค่าส่วนแยกให้ แล้วก็ในกรณีถ้าเป็น คนที่เป็น เอ็ม ดี นะครับ เป็น เอ็ม ดี เอ็ม ดี ในสายงานของเราถ้าเกิดองค์กรโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอ็ม ดี ชน เอ็ม ดี เอ็ม ดี ชน เอ็ม ดี กันนะครับ อ่า เราจ่ายทางมีมอนะครับ วางระบบให้ค่าส่วนแยกถึง สิบห้า ชั้นลึกนะครับ ลงไปตั้งแต่ ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า สิบ แล้วก็ ห้า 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 ลงไปอีก อ่า สิบห้า ชั้นนะครับ อันนี้คือ สิทธิผลประโยชน์ในส่วนของอ่าแผนการตลาดที่เราวางไว้ให้นะครับของมีมหนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับ ง่ายๆครับ นี่ก็คือทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันครับ อันนี้คือถือว่าเป็นโอกาสของทุกท่านนะครับ อ่า นี่ก็คือแล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะครับในตำแหน่ง เอ็ม ดี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ